ครับก็วันนี้จะมารีวิวหน้ากากเจสันนะครับนี่ให้ดูรอบก่อน วัสดุนะครับก็จะเป็น เรซินผสมไฟเบอร์นะครับนี่แข็งแรง ส่วนที่ตาก็จะมีตะแกรงเหล็กนะครับกันไว้ สามารถใส่เล่นบีบีกันได้หรือว่าตั้งโชว์ก็สวยงาน 1.1 นะครับ สั่งทำมาจากเพจดังใน Facebook นะครับตัวนี้ ข้างหลังก็ มีสายรัดปรับได้ นี่ให้ดูทีนึง สวยๆเลย ตัวไม่ดูนะนี่ ครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อมาทางลิงก์ Facebook ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ